กระชาย พริกไทย พริกสด สองสี ใบมะกรูด จาน จานพอประมาณ กินได้คนสองคนเลยครับผมกับข้าวสวย ร้อนๆครับผม คั่วกลิ้งหมูป่า ครับผมสวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับบรรยากาศครัวท้ายรถนะครับ วันนี้แดดร่มลมตกอยู่ที่บ้านก็ อยากกินเมนู คั่วกลิ้งครับ แต่ปกติคั่วกลิ้งก็จะเป็น คั่วกลิ้งเนื้อคั่วกลิ้งหมูคั่วกลิ้งไก่ แต่ไม่เหลือ เหลือหมูป่าอยู่ชิ้นหนึ่ง ผัดเผ็ดหมูป่าก็เบื่อแล้วก็เลยอยากจะกินคั่วกลิ้งหมูป่าดู นี่ก็เป็น พริกแกงใต้ แล้วก็ พริกไทย สด พริก เหลืองพริกแดง ใบมะกรูด แล้วก็ กระชายแค่นี้ครับผม รูดพริกไทยเม็ดนะครับพูดผิดพูดพริกไทยเม็ด ให้เป็นเม็ดๆอย่างนี้เพื่อที่ จะได้กินแบบทั่วถึง บางคนก็ อยากจะมี อันนั้นด้วยครับสตอ แต่ อาจจะไม่ใช่หน้ามันหาซื้อหลายตลาดแล้วไม่มี ก็ใส่เท่าที่มีครับ เตรียม หั่นพริกฉลับ ไว้สัก สองสีเลยครับ หั่นบางๆเอาไว้สำหรับโรยหน้าเพื่อความสวยงาม บางคนก็อาจจะใช้ พริกชี้ฟ้าก็ได้ครับ เตรียมพักไว้ครับ ต่อไปก็ หั่นใบมะกรูด เพื่อความหอมนะครับใบมะกรูดเวลาเรา ไว้สำหรับโรย ใส่ ตามใจชอบ ผมจะใส่อีกสักเท่าตัวครับ ขั้นตอนต่อไปก็ หั่น หมู หั่นแบบบางๆครับติดมันไปด้วย ประมาณสักเกือบเกือบขีดครับ คั่วกลิ้งหมูป่าวันนี้อร่อยๆครับ หุงข้าวสวยร้อนๆครับ หมูป่าก็ ขึ้นชื่อว่าได้มีความกรุบกรุบ ของหนังครับ มันจะน้อย หนังจะหนา เคี้ยวกรุบกรุบอร่อยดีนักแลเลยครับ หั่นไปก็เพลินไปครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหลังจากกระทะร้อนได้ที่ ใส่น้ำมันเพื่อที่จะ ไปผัด พริกแกงใต้ครับ ซื้อมาในราคา ประมาณ ยี่สิบบาท ใส่สักประมาณครึ่งหนึ่ง ใส่เข้าไปสิบบาทครับ ผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนครับ เราก็ ใส่เนื้อหมูป่าเข้าไปผัด ให้แห้งๆหอมๆครับ โอ้โหรสชาติ ฉุนหอม อาจจะใส่ ถ้าแห้งไปก็ สามารถเติมน้ำเปล่า เข้าไปนิดหนึ่ง คั่วให้ไปให้ น้ำแห้งให้หมูสุกครับ คั่วกลิ้งก็ เราจะเป็นการผัด ให้แห้งครับ ขั้นตอนนี้เราสามารถปรุงรสได้ครับ ใส่น้ำตาลเข้าไปหน่อย ผงนัวชูรสครับ รสดีหน่อยหนึ่งไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเค็มครับ น้ำปลาเพิ่มเพิ่ม ความหอม สามารถชิมรสดูได้ครับ ถ้าเค็มก็เติมน้ำให้แห้ง ผัดต่อไปให้แห้ง รสชาติกำลังดีครับ กระชาย พริกไทย พริกสด สองสี ใบมะกรูด นี่ครับ ขาดอย่างเดียวคือ สตอครับ อือหือ ปิดไฟได้ ขั้นตอนต่อไปก็เสิร์ฟ ก็จะได้ จาน จานพอประมาณ กินได้คนสองคนเลยครับผมกับข้าวสวย ร้อนๆครับผม คั่วกลิ้งหมูป่า โอ้โห กินข้าวด้วยกันครับ